สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ d w o r d Peak ก็จะมาซูมเให้ฟังแล้วก็รีวิวไอเทม ของต่างๆด้วยที่ผมได้มานะ นะครับ ก็ทำไมเพิ่งอัด เพิ่งได้ของนะจ๊ะ บอกไว้ก่อน เอาละมาเริ่มเลยดีกว่าทุกคน อัปเดตนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับนะ ก็มีเมืองใหม่นะ เป็นเอ่อ โตโยกูลนะครับนะ จะมีอาวุธใหม่สองอย่างนะ เป็นเอ่อดาบอาริมะ แล้วก็จะเป็นหมัด เอ้ยทำไมคาคุเนะเนี่ยคาคาคุเนะวะ อ่านอ่านถูกกันผิดช่างมันเถอะจำไม่ได้คาคุเนะหรือคาคุจาวะ นั่นแหละนะครับ เป็นของคานิกิเนอะหรือหมัดนั่นแหละนะครับ แล้วก็เป็นเผ่ากูล มี World Boss แล้วมีบอสใหม่สองตัวนะครับนะสำหรับบอสใหม่มีอะไรบ้าง มีคานิกิฮะ คานิกิไว้ทำหมัดคานิกิ แล้วก็มีอาริมะไว้หาชุดอาริมะเฉยๆไม่มีอะไรมากนะครับไม่ค่อยแจ่ม อ่า ส่วน World Boss เอาไว้ทำอาริมะโดยเฉพาะเลยนะ World Boss เนี่ย นะครับ เอโตะนั่นเองนะครับ เกิดรุ่นหนึ่งชั่วโมงนะฮะ มาเรามาสอน ทำกันดีกว่าว่าอาวุธแต่ลานทำตรงไหนนะครับนะอันดับแรกนะขออนุญาตยกเผ่ากูลก่อน เผ่ากูลนะทางนี้เลยทุกคนนี่ใช้ส่วนของกูลไอสองอัน แล้วก็ใช้อาร์ซีเซล ร้อยร้อยอันปะร้อยอัน แล้วก็ใช้เนื้อสามร้อยอันนะครับ ถามว่าเผ่ากูลทำไม่ได้ เผ่ากูล เดี๋ยวขึ้นทางด้านขวาให้นะ ถ้าจะไม่ผิดเหมือนจะทำการดูดเลือดได้นะ lifesteal นะ ถ้าจะไม่ผิดนะ lifesteal เหมือนจะสิบเปอร์เซ็นต์ป่ะ นะครับค่อนข้างเก่ง เหมือนว่าเผ่ากูลเก่งนะครับนะ อ่ะ ประมาณนี้เอาล่ะ ต่อไปครับ จะเป็นในส่วนของวิธีการหาเนื้อ วิธีการหาเนื้อนะครับ ให้เรามาทางหน้าครับทุกคน จะมี quest อยู่นี้ จะมีมอนอยู่นี้นะครับ เนี่ยพวกเนี้ย สามารถตีไปเลยทุกคน จะทำการ drop เนื้อนะ อ่ะ ต่อไปฮะ จะเป็นในส่วนของ อาร์ ซี Cell สามารถตีบอสได้ฮะ แล้วก็สามารถตีมอนพวกนี้ drop ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ตาย นี่ อาร์ ซี Cell drop แล้วนะครับ ก็สองนี้ใช้เยอะหน่อย อาร์ ซี Cell อาร์ ซี Cell หน่อยก็ที่จะใช้เยอะเอาเรื่องเลยนะครับ มาต่อไปฮะ อันนี้ผมจะขออนุญาตแนะนำนะ ใครไม่ทำตามก็ได้แล้วแต่ ผมจะแนะนำเป็นการทำ อาวุธนะว่าควรทำอะไรก่อนนะครับ ก็ถ้าแนะนำนะทุกคนทำอาริมะก่อนฮะ อืมถามว่าทำไมเดี๋ยวผมให้ดู สำหรับอาริมะนะครับนะ จะต้องใช้เผ่ามนุษย์ ย้ำว่าเผ่ามนุษย์เท่านั้นในการทำนะครับนะ ถ้าคุณมีเผ่ากูลและทำอาริมะไม่ได้ครับ คุณต้องมีเผ่า มนุษย์เพื่อทำอาริมะเท่านั้นนะฮะนะ ถ้ามีเผ่ากูลก็ ไปทำเอ่อคานิกินะครับนะ ไปใช้มันก่อนนะครับ ส่วนอาริมะทำอะไรบ้างนะครับนะ ก็เดี๋ยวขึ้นทางด้านขวาให้ นี่ฮะ มี quest ประมาณสี่ quest ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ สี่หรือห้า quest วะ น่าจะประมาณ สี่ quest เนอะอืม ประมาณนั้นนะครับ อ่ะ ประมาณนี้สำหรับ quest อาริมะนะครับนะ แล้วก็เอ่อสำหรับอาริมะเนี่ยทำยากตรงไหน มันจะทำยากในส่วนของการที่ต้องรอบอสประมาณ ชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงต่อตัวทุกคน อันเนี้ยจะนานหน่อย ชั่วโมงต่อตัว แล้วคุณต้องลุ้นให้ได้นี่ โอ ดับเบิลยู แอล Fragment นะครับนะ มันคืออะไร มันคือ Fragment เอาไว้ทำอาริมะนั่นแหละ ต้องมี ยี่สิบห้า อันนะครับ ซึ่งนะผมขาดแค่สามอัน นะฮะ ก็ต้องรออัปเดตหน้านะอ๋ออย่างนึงทุกคน อัปเดตหน้า เพิ่ม storage ในการเก็บเผ่าด้วย ดีมากนะฮะ อ่ะ ไปประมาณนี้สามวิธีอาริมะเนอะไม่มีอะไรมาก แล้วก็เผ่ากูนะครับ นี่ ถ้าใครมีเผ่ากูแล้วนะทุกคน เอ้ย ถ้ามี ถ้า ถ้าใครจะทำเคียงคานิกิเนอะ ถ้าใครเผ่ากูแล้วทำไปเลยทุกคน ปล่อยอาริมะไว้งั้นแหละ รออัปเดตหน้าค่อยทำก็ได้อาริมะนะครับนะ ทำเผ่ากูไปก่อนเนอะ ทำ ทำคานิกิไปก่อน กูแหละสำหรับ quest เผ่ากูนะครับนะ ทำอะไรบ้างก็นี่เลย ทางด้านขวา เผ่ากูอีกแล้ว ลิ้นพันติด ง่วงนอน นะ นี่เดี๋ยวก่อนทำมานี้ มันจะมีประมาณหนึ่งสอง สี่ quest นะ ถ้าไม่ผิดมีสี่ quest นะครับนะ อ่ะ ก็ไม่ยากทุกคน มา ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวเรามารีวิวคานิกิกันดีกว่า เป็นหมัดเนอะ ซึ่งเสื้อที่ผมใช้จะไปใส่เป็นอากาศะนะครับ บวก damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ ต่อไปฮะ อ่า บอกก่อนนะว่า นี่ฮะ ปั๊บ ผมจะใช้เป็นนี่ C นะ stat stat C เนอะ แล้วก็เป็น Shadow Clone นะครับนะ ค่อนข้างแรงเลย แต่ว่า stat C ก็ค่อนข้างเน่าอะนะ ไม่เก่งเลย เอาละ มาครับ เรามารีวิวกันเลยดีกว่า รีวิวอาริมะแหละอ๋อแล้วบอก เออ ลืมบอก ลืมบอก อย่างหนึ่งทุกคน ของในตัว อ่ะ คานิกิจะเป็นของในตัวที่บวก เอ่อ damage เอ่อ ค่าหมัดเนอะ ส่วนอาริมะเนี่ยจะบวกดาบฮะ นี่ weapon ยี่สิบห้า ของได้แล้วแต่คือไม่ได้ของคานิกิอะ เอาละ รีวิวเลยว่า คานิกิครับ skill Z เป็นการกระโดดลงมาแล้วทิ่มลงมา damage เจ็ดพันนู่น โคตรแรง และดู skill ดูนะ ดูความเร็วของ skill นะทุกคน ดูดิ คือ skill โคตรเร็วอะนะฮะ สำหรับคานิกินะ โอ้ย skill C ฮะ กระโดดไป จิ้ม skill C อะไม่ค่อยมีอะไรทุกคน ผมชอบ skill Z มากกว่า จิ้ม แล้วก็ระเบิดคำราม skill V ฮะ เป็นการเอาคาคุเนะนะ นี่ ทิ่มแทง ใช่ป่าวะ จำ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 ไม่ได้ไม่ดูนานแล้ว จำไม่ได้ไม่ดูนาน แล้วก็ระเบิดพลังจิ้ม เรียบร้อย บอกเลยทุกคนโคตรแรงนะครับสำหรับคานิกินะ นี่ให้ดูที Z X แล้วก็ C นี่ถ้ามีร่างโค้งก็ดีหน่อย เนี่ย V อ่า อ๋อ แล้วก็ สำหรับเมื่อกี้นะที่บอสเรมาเกิดอย่างนี้ครับ ก็มันจะเกิดสองตัวนะ จะเกิดคานิกิกับอาริมะนะครับ ปนกันไปนะ ลุ้นเอาว่าใครจะเกิดก่อน ตอนนี้สี่เก้านะ World Boss เนี่ยยังไม่เกิดผมขี้เกียจรอนะครับมันดึกแล้วล่ะนะครับสำหรับ World Boss นะครับจะเกิดตรงนี้ทุกคนทุกๆหนึ่งชั่วโมง ย้ำว่าหนึ่งชั่วโมง ไม่ใช่เวลาหนึ่งชั่วโมงของเซิร์ฟนะครับ หนึ่งชั่วโมงของชีวิตจริง อย่างเช่น ตอนนี้เอ่อห้าทุ่ม แปลว่าบอสจะเกิดตอนเที่ยงคืนนะครับ ก็อีกประมาณสิบนาทีนะ ตอนนี้ เดี๋ยวมันก็เกิดแล้วนะครับนะ อ่ะ ก็อัปเดตนี้มีประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนอัปเดตหน้า อัปเดตถัดไปเนี่ย ถ้าผมได้ของเร็วก็อาจจะมารีวิวเร็วหน่อยนะ ซึ่งอันเนี้ยผมนั่งฟังคนเดียวไง มันเลยอาจจะช้าๆหน่อย ก็วันหลังเดี๋ยวจะไลฟ์สดนะครับ ก็มาจอยกันได้นะจ๊ะ เอาละสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนนะทุกคน เจอใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย